มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย ลงพื้นที่มอบกำลังใจ แก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมมอบเงินสนับสนุน 100,000 บาท ให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อสนับสนุนภารกิจบรรเทาสาธารณภัย และช่วยให้ชุมชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ให้สามารถฟื้นตัวกลับสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ว พร้อมเริ่มต้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยขวัญและกำลังใจที่มากขึ้น สอดคล้องกับปณิธานในด้านการช่วยเหลือสังคมของมิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย ภายใต้วิสัยทัศน์สรรสร้างเคียงข้างสังคมไทยโดยครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1และโอกาสนี้ได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของและให้กำลังใจกับนักเรียน และบุคลากรของโรงเรียนวัดสระแก้ว เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยในเบื้องต้นอีกด้วย นอกจากนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัย ยังให้บริการตรวจเช็คสภาพรถฟรีสำหรับรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่น ซึ่งได้รับความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัย พร้อมตรวจเช็คด้วยเครื่อง MUT3 และมอบส่วนลด30%สำหรับค่าอะไหล่ ค่าแรง และค่าเคมีภัณฑ์ที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิมอเตอร์ทั่วประเทศ